อ่ะมากันที่หนุ่มหล่อของเรานะครับนักแสดงหนุ่มหล่อมาริโอ้ เมาเร่อนะครับวันก่อนมาถ่ายทำฉากใหญ่ในละครเรื่องบัลลังก์ดอกไม้นะครับเป็นฉากที่ต้องขึ้นเวทีประกวดเวทีหนุ่มดอกไม้ประจำปีของอำเภอโอ้โหบอกได้เลยว่าจัดเต็มเสื้อผ้าหน้าผมนี่มากันพลึกทีเดียวนะฮะแต่สิ่งที่มาริโอดีใจมากๆกับละครเรื่องนี้เพราะว่าได้ร้องเพลงประกอบละครเป็นครั้งแรกนะครับอารมณ์ว่าเหมือนประมาณว่ามีซิงเกิลเป็นของตัวเองนะฮะก็บอกเลยว่าหากใครรู้จักมาริโอ้ เมาเร่อนะฮะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย ทำนองคลองธรรมในการเอ่ยเอื้อนนะฮะสำเนียงของมาริโอ้ เมาเร่อเนี่ยคือบอกได้เลยว่าเป็นคนที่ร้องเพลงยากมากและที่สำคัญเวลาไปงานอีเวนต์งานอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะมีเพลงประจำตัว
ค่ะ
นะฮะซึ่งก็เป็นเพลงที่ใช้หากินไม่กี่เพลงนะฮะแต่บอกได้เลยว่าละครเรื่องนี้เนี่ยก็อ้อนผู้จัดนะครับพี่ตู่ปิยวดีนะครับจนใจอ่อนยอมให้ร้องเพลงนะครับตอนแรกจะใช้เฉพาะในละครเท่านั้นน้องไบร์ท
ค่ะ
แต่พอหลังจากเสร็จออกมาแล้วเนี่ยเห็นว่าเพราะดีเพราะมากก็เลยจะใช้ใน ละครเป็นเพลงประกอบละครไปเลยนะครับผมมาริโอก็งงๆอยู่แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวล ผู้ที่อยู่เบื้องหลังความไพเราะเพราะเพลงนี้ต้องยกให้พี่หนึ่งณรงค์วิทย์น้องมาริโอบอกนะฮะ บอกได้เลยว่ามีส่วนช่วยเยอะมากย้ำครับกอไก่หลายตัวเยอะมาก ฟังมาริโอครับ
ครับผมก็มีโอกาสครับได้ขอทางคุณตู่ครับ บอกว่าโอ้อยากร้องเพลงมากครับพี่ตู่ก็เลย ตัดสินใจอยู่ประมาณ เกือบปีครับ ก็ให้โอร้อง มันก็แล้วแต่ท่อนนะครับ บางท่อนก็5 ครั้ง บางท่อนก็20อะไรเงี้ยครับ ครับผม
ครึ่งวันเลยมั้ยฮะ
พี่หนึ่งเขาก็ happy นะครับ แต่ก็ลุกออกจากห้องหลายรอบเหมือนกันครับ
ลุกเลยห้องเลย
ครับผมคงเครียดครับ กินกาแฟตาค้างเลย
คือใช้เวลานานใช่ไหม
ใช่ครับ ก็มันก็ต้องนิดนึงครับ โอ้ต้องบิวนิดนึงครับ ต้องปั้นหน่อยหลังจากนี้ก็คงจะเอาดีได้ร้องเพลงเลยครับ ครับ
จริงนะ
ผมล้อเล่นครับ
ฝากแฟนติดตาม
ครับโอ้ก็ฝากแฟนๆช่อง3นะครับ อย่าลืมติดตามละครบัลลังก์ดอกไม้นะครับ เพราะว่าเรื่องนี้ว่าจะร้องเพลงประกอบด้วยนะจ๊ะฝากด้วยครับ
หลังจากนี้ไม่เล่นละครแล้วร้องเพลง
หลังจากนี้เล่นละครอยู่เหมือนเดิม แต่ถ้ามีให้ร้องก็ร้องได้
นั่นแหละฮะมาริโอก็บอกว่ายังไม่พร้อมที่จะร้องในตอนนี้นะครับผมคือก็อยากจะบอกว่าน้องมาริโอเนี่ยพี่เคยเหมือนกันนะเคยถ่ายหนังร่วมกัน
ค่ะ
แล้วก็มีแบบว่ามีกระตุกกระตุกลูกคอยพี่ฟัง
ทำเพลง
ฮัมฮัมอะไรเงี้ย
เป็นไงบ้างคะ
ไม่ฮัมดีกว่าโอ้ หยอกหยอกน้องหยอกน้อง
<laughs> แม่อยากฟังอยากฟังอ่ะ
แต่ว่าหน้าบอกได้เลยว่าพี่หนึ่งณรงค์วิทย์นะครับสามารถปั้น ดินนะฮะให้เป็นดาวทางด้านนักร้องนะเพราะว่าคุณคือดาวในทางด้านการแสดงอยู่แล้วแต่ว่าพี่หนึ่งณรงค์วิทย์เนี่ยเขาสามารถปั้นหลายๆคนให้เป็นดาวมาแล้ว เขาสามารถดึงพลังงาน
ค่ะ
บางอย่างที่ซ่อนอยู่ในตัวคนคนนั้น
ค่ะ
พี่จอยเรนีจำได้ไหม
จำได้
จำได้ตอนร้องเพลง Happy Birthday
นั่นแหละฮะ แม่เอาพี่จอยบอกว่าขอแค่ฮือพอสักพักหนึ่งพอได้ร้องแล้วพี่จอยร้องทั้งเพลงเลย
ไม่แล้วคนอื่นได้ฟังไหมไอ้ที่ร้องทั้งเพลงเนี่ย
พี่หนุ่ยนี่ก็ร้องเพลงเพราะนะ
ฮะ
ฮะ
ไม่ได้ฟัง
มีคนหนึ่งที่ได้ฟังพี่จอยอ่ะแน่ๆมีคนนึงได้ฟังแน่
น้องเหรอ อ๋อ
อ๋อ
ๆนั่นน่ะฟังทั้งเพลงพี่หนุ่ยก็ร้องเพลงเพราะนะคะพี่โก้อาจจะไม่ทราบ
โอเค จริงหรือเปล่า พี่หนุ่ยนี่ตดยังเพี้ยนเลยนะ
โอ้โหเดี๋ยวเอาให้ดมเลยเดี๋ยวกำ
เอาขอโทษครับ
เข้าปากเลยดิ
ลูกคอขั้นเทพค่ะพี่หนุ่ยอ่ะ
ฮะ อ่ะเดี๋ยวยังมีข่าวแต่ว่าช่วงนี้พักสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาต่อ
ใช่ช่วงนี้พักสักครู่ใช่